สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสาร ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับ มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลผลิตนะฮะหรือว่าเอ่อเกี่ยวกับการเงินของทางสโมสรแล้วกันผลผลิตทางด้านการเงินแล้วกันนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางสโมสรเนี่ยได้ออกมาแถลงการนะครับในเรื่องของหนี้สินที่สโมสรเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเป็นราวๆสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านแล้วนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านปอนด์นะฮะซึ่งมันพุ่งขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับมีการยืนยันอย่างไรนะฮะล่าสุดเนี่ยได้มีการประกาศ ซึ่งเขาบอกว่าสโมสรแมนยูเนี่ย มีการเปิดเผยตัวเลขนะครับไตรมาสที่สี่ของสโมสรแล้วนะครับโดยเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพวกเขาเนี่ยมีผลกระทบเกี่ยวกับการเงินในช่วงของโควิด สิบเก้า ชัดเจนมากนะครับ โดยเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าตัวเลขในเรื่องของสโมสรเนี่ย มันลดลงนะครับไปถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือประมาณสักห้าร้อยล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นครับแล้วก็สูญเสียกำไร ยี่สิบสาม ล้านปอนด์เมื่อเทียบกับตัวเลขกำไร สิบเก้า ล้านปอนด์เมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งนอกจากนี้ทางสโมสรเนี่ยก็มีการประกาศอีกนะฮะ คือทางสโมสรเนี่ยประมาณการว่าพวกเขาเนี่ยจะสูญเสียรายได้ราวๆสัก เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งมาจากการที่สโมสรขาดรายได้จากแฟนบอลที่เข้ามารับชมในสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับแล้วก็จากส่วนของร้านค้าโดยรอบของสนามอีกด้วยนะครับพวกขายเสื้อต่างๆนะครับก็ มันบวกๆหลายอย่างนะครับแต่ว่าที่ชัดเจนก็คือในเรื่องของ การขายบัตรเข้ามารับชมนั่นแหละมันขายไม่ได้นะครับเพราะว่าติดในเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ชัดเจนนะครับว่าผลกระทบการเงินเนี่ยจริงๆแมนยูไม่ใช่สโมสรเดียวที่มีผลกระทบนะครับ หลายๆสโมสรก็มีผลกระทบด้วยก็แล้วแต่ที่จะจัดแจงกันไปแต่ว่าสโมสรแมนยูเนี่ย เราต้องเข้าใจด้วยว่าช่วงของโควิด สิบเก้า แมนยูไม่ได้แบบลดค่าใช้จ่ายไม่ได้แบบลดค่าแรง ของทีมงานทุกคนนะคือแมนยูเนี่ยจ่ายจำนวนเงินค่าเหนื่อยให้กับพนักงานทุกคนนะครับรวมทั้งนักเตะด้วยโดยที่ไม่ลดค่าเหนื่อยอะไรเลยนะครับอันนี้ก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ากำไร ยังไม่ได้ดิ่งสุดแต่ว่ามันก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันลดลงแบบเรื่อยๆนะครับบางสโมสรเนี่ยดิ่งสุดแล้วนะครับมีหนักกว่าแมนยูด้วยนะแต่ว่าแมนยูเนี่ยยังคงแบบประสิทธิภาพทางด้านการเงินได้อยู่แต่มันชัดเจนแหละว่าตอนนี้คือเราต้องใช้เงินแบบระมัดระวังยิ่งขึ้นแล้วนะครับมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะมันลดลงแบบเรื่อยๆต่อวันต่อวันต่อปีต่อเดือนนะฮะโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันนะครับ นอกจากนี้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ยังได้ยืนยันชัดเจนนะถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบเกี่ยวกับการเงิน ก็จริงในช่วงนี้นะครับที่มีการประกาศเมื่อกี้นี้นั่นแหละนะฮะแต่ว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ออกมาภาพรวมผมสรุปให้ก็คือซึ่งเอ็ดเวิร์ดเนี่ยย้ำว่าเราเนี่ยยังคงเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมต่อไปแล้วก็รวมทั้งเราเนี่ยยังคงมุ่งมั่นที่จะคว้าถ้วยรางวัลให้กับสโมสรอีกด้วยนะครับก็คือยังมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ทีมนะครับไม่ใช่แบบว่าเงินลดแล้วแต่ว่าไม่ได้เสริมเลยหรือว่าไม่ได้พัฒนาทีมในด้านอื่นๆเลยนะครับคือยังมุ่งเน้นครับถึงแม้ว่าจะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นก็ตามนะครับ นี่คือคำยืนยันจากเอ็ดเวิร์ดนะฮะ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสปอนเซอร์คาดอกนะครับก็คือเชฟโรเลตนี่แหละที่เราได้เห็นกันในเสื้อของซีซั่นใหม่นี้นะฮะหรือว่า ณปัจจุบันนี้แล้วกันนะครับที่เป็นเสื้อแล้วก็มีสปอนเซอร์คาดอะนะครับ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยเชฟโรเลตเนี่ยก็มีการยืดสัญญานะครับเรื่องของการต่อสปอนเซอร์ไปอีกประมาณสักหกเดือน นะฮะก็เป็นสัญญาที่ไม่ได้ยาวสักเท่าไหร่หกเดือนนะนะครับก็ประมาณ ครึ่งปีนะครับแต่ที่ น่าสนใจเนี่ยนะครับก็คือเจมส์ ร็อบสันของ Evening Standard เนี่ยเขาบอกว่าการต่อสัญญาระยะสั้นของเชฟโรเลตเนี่ยมันเหมือนกับ เป็นการไปเปรยหรือเปล่าเป็นการแสดงให้เห็นหรือเปล่าว่าแมนยูเตรียมที่จะเปลี่ยนสปอนเซอร์คาดอกใหม่ในช่วงปีหน้าหรือว่าในช่วงซีซั่นใหม่นะฮะเพราะมันเป็นการต่อสัญญาระยะสั้นไงถ้าเกิดต่อสัญญาระยะยาวเนี่ยเราได้เห็นกันใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดเซ็นสัญญาสปอนเซอร์คาดอกเนี่ยมันจะเซ็นสักสองปีสามปีทำนองนั้นแต่ว่านี่คือขยายออกไปเพียงแค่หกเดือนเท่านั้น นะครับก็อันนี้ยังไม่แน่นะแต่ว่ามันเป็นบทวิเคราะห์จากเจมส์ ร็อบสันเฉยๆนะครับที่เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นการ เปรยๆอะไรสักอย่างว่าแมนยูเตรียมเปลี่ยนหรือเปล่าทำนองนั้นนะครับเป็นข้อสงสัยกันเฉยๆนะครับก็เอามาฝากกันด้วย แล้วก็เรื่องราวของเมสันกรีนวูดครับมีปัญหา ที่มีการเล่นข่าวออกมาจาก Daily Mail นะครับ Daily Mail เนี่ยก็ได้มีการจี้ไปที่ห้องแต่งตัวของทางแมนยูอีกแล้วแล้วก็ อีกหลายสื่อในอังกฤษเลยนะครับซึ่ง Daily Mail บอกว่า เมสันกรีนวูดเนี่ยกำลังเผชิญเกี่ยวกับบททดสอบอย่างหนักครับ ในเรื่องของการค้าแข้งณปัจจุบันนี้ฮะเมื่อล่าสุดเนี่ยทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยของสโมสรนี่แหละรวมทั้งโซชาด้วยได้มีการเรียกไปตักเตือนเกี่ยวกับพฤติกรรมมาซ้อมสายแบบสม่ำเสมอมากคือบ่อยครั้งแล้วกันที่เมสันกรีนวูดเนี่ยมาซ้อมสายแล้วก็ทั้งที่นักเตะเนี่ยสามารถขับรถมาที่สนามซ้อมของสโมสรได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเรียกแท็กซี่ก็ได้แต่ว่าทำไมถึงยังมาสายอีกนะครับก็ได้มีการเตรียมเรียกเมสันกรีนวูดมาอบรมสั่งสอนกันหน่อยว่าจะต้องทำอย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านั้นตอนที่เข้าแคมป์ทีมชาติก็มีปัญหาดราม่ามาแล้วรอบหนึ่งรอบนี้ก็ มันเหมือนกับเป็นการขาดระเบียบวินัยอ่ะนะครับต่างจากช่วงแรกๆที่โดนดันขึ้นมาคือแบบนักเตะดูโอเคมากแต่ว่าตอนนี้ก็แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ของเมสันกรีนวูดเนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันออกไปอย่างที่เราได้ยินข่าวมานะครับซึ่งประเด็นเรื่องเนี้ยผมยังไม่ให้โฟกัสไปว่า เมสันกรีนวูดจะทำผิดแบบนั้นนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังผมบอกตลอดครับว่าฟังหูไว้หูกันตลอดนั่นแหละนะครับยังเชื่อใจอะไรไม่ได้นะครับคือโซชาบอกว่าเมสันกรีนวูดก็ปกติดีแต่ว่ายังมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ยังไม่สามารถลงสนามได้เท่านั้นเอง นะครับแล้วก็กำลังผลักดันให้นักเตะรายนี้กลับมาลงสนามให้เร็วที่สุดให้ได้ นะครับจากบทสัมภาษณ์ของนางโซชามันก็ดูปกตินะไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยวัยสิบเก้าปีเนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับมันต้องขัดเกลานิดหนึ่งแหละนะครับในเรื่องของระเบียบวินัยต่างๆในเรื่องของผลงานต่างๆนะครับก็หวังว่าจะกลับมาเข้าที่เข้าทางได้นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถิติของการยิงลูกโทษนะครับซึ่งมีการจัดสถิติอย่างไรครับเรื่องของจุดโทษนะครับประตูที่แมนยูได้ประตูแรกในเกมพบกับเปแอสเชเนี่ยกลายเป็นการได้จุดโทษครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ของ Manchester United ไปแล้วนะครับรวมกันทุกรายการนะตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่น สองพันสิบเก้า จนถึง สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาแล้วก็มานับรวมกันณปัจจุบันด้วย โดยจำนวน ยี่สิบเจ็ด จุดโทษเนี่ยกลายเป็นประตูถึง ยี่สิบสอง ลูกนะครับมากที่สุดในบรรดาทุกทีม ของ ห้า ลีกยักษ์ใหญ่ในยุโรปในช่วงเวลาเดียวกันอีกด้วยนะครับนี่คือสถิติที่น่าสนใจในขณะที่ทางบรูโน่เนี่ยนะครับบรูโน่เนี่ยก็ยิงจุดโทษเข้าไปแล้ว สิบเอ็ด จาก สิบสอง ครั้งให้กับ Manchester United รวมกันทุกรายการ นับตั้งแต่ย้ายมาจาก สปอร์ติ้งลิสบอนครับนะก็ถือว่าทำได้ดีแบบต่อเนื่องในเรื่องของสถิติการยิงลูกโทษแล้วก็เรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของริโอ เฟอร์นันด์นะครับที่ได้ออกมาพูดถึงหลังเกมนะครับที่ Manchester United เนี่ยบุกไปเอาชนะ เปแอสเช ได้ สองหนึ่ง นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นถึงอักเซล โตนเซเบ้ครับว่าทำผลงานได้ดีนะครับในการจัดการเกี่ยวกับแนวรุก ที่ถือว่าเป็นแนวรุกลำดับท็อปๆของโลกฟุตบอลนะครับอย่างพวกเนย์มาร์พวกเอ็มบัปเป้ของทางเปแอสเชได้แบบอยู่หมัดเลยรับมือได้ดีจริงๆสำหรับโตนเซเบ้ต้องได้รับคำชมกันไปสิ่งนี้ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ริโอเฟอร์นันด์เนี่ยกล่าวถึงก็คือแรดฟอร์ดครับเขาบอกว่าเด็กคนนี้สามารถก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในกองหน้าระดับโลกได้อย่างแน่นอนครับแล้วก็ตอนนี้นักเตะรายนี้พัฒนาขึ้นไปแบบเรื่อยๆแล้วด้วยนะครับแล้วก็ยังมีความกระหายอีกเยอะเลยที่แรดฟอร์ดต้องการทำนะครับนั่นคือสิ่งที่ริโอกล่าวชมรุ่นน้องสองคนนี้นะครับ นอกจากนี้ครับเรามาปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะที่เอามาฝากกันครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทางคริสเตียน เอริกเซนนะครับมีการเล่นข่าวมาจากสื่อสเปนนะครับ ซึ่งมีรายงานกันออกมาว่า Manchester United เนี่ยอาจจะกลับมาพิจารณาการคว้าตัวคริสเตียน เอริกเซนอีกครั้งหนึ่งในช่วงมกราคมที่จะถึงนี้ฮะหรือว่าช่วงตลาดกลางซีซั่นนะครับคือแมนยูเคยให้ความสนใจมาแล้วตอนที่เอริกเซนเตรียมที่จะ ย้ายออกจากสเปอร์นะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับนักเตะ ไม่ต้องการอยู่ในอังกฤษต่อไปแต่ตอนนี้เขาไปอยู่กับอินเตอร์โอกาสลงสนามแบบตัวจริงก็ ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอสักเท่าไหร่ก็คือหมายถึงแบบ โอกาสที่จะเป็นตัวจริงนะ มันไม่ได้แบบมีต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้นักเตะรายนี้อาจจะพิจารณาเกี่ยวกับอนาคตอีกครั้ง โดยการย้ายออกจากทีม ซึ่งแมนยูกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเอาอย่างไรกันดี จะซื้อเข้ามาเพิ่มไหมตำแหน่งตัวรุกนะฮะ แล้วก็เชื่อกันว่าอินเตอร์มิลานน่าจะปล่อยแบบสุดถูกด้วยครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านยูโรเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าย้ำนะครับว่าเป็นข่าว gossip นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจนะฮะ ก็มีการเล่นข่าวมาจากคริสเตียนฟอลนะฮะ ซึ่งเป็นนักข่าว tier หนึ่งจากฝั่งเยอรมัน เขาบอกว่าตอนนี้มีประมาณ สาม ทีมที่ให้ความสนใจเดนิสซากาเรียนะฮะ มิดฟิลด์ตัวเก่งของกัตบักนะครับ จากทีมของในลีกเยอรมัน ซึ่งแมนยูเคยมีข่าวมาแล้วช่วงหนึ่งนะครับ แต่ว่าข่าวมันไม่ได้หนัก แล้วก็ตอนนี้มีการรายงานว่ามีแมนยู chelsea บาเยิร์นนะครับ ที่กำลังให้ความสนใจอย่างหนักอยู่ในตอนนี้นะฮะ ก็รอดูกันนะครับว่าจะซื้อไหมนะครับแต่ว่าผมคิดว่า กองกลางตัวตรงกลางเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเอริกเซนหรือว่าเดนิสซากาเรียเนี่ย โอ้โห มันทับกันสุดๆแล้วนะครับ กองกลางตัวตรงกลางเนี่ย จริงๆ น่าจะไปสนใจแนวรุกมากกว่า ผมมองว่าอย่างนั้นนะ ถ้าจะ ไปดำเนินการซื้อนักเตะในช่วงมกราคมจริงๆนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ